เพื่อสะดวกสบายในการติดต่อหากันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ อ่ารูปร่างหน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าวอ เครื่องนี้เนาะอ่ายี่ห้อนี้นี่สามารถ วอหากันได้ประมาณสามสิบหกลักว่าซั่นเนาะเป็น อ่าปัจจัยเนาะเป็นสิ่งของจากทางพอสุขพี่น้องเอ้ยแล้วก็แม่แก้วทุมเกตเนาะเพิ่น มายืนอยู่ วงเวียน เนาะ วงเวียนกระบองพี่น้องเลยกระบองแบบโบราณโบราณเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเด้อสู่ผู้สู่คนอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมคือมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวจัน พาพี่พาน้อง มาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งเนาะซึ่งก็มีที่ไปที่มาแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เป็นวงเวียนเนาะ วงเวียนกระบอก พี่น้องเอ้ยกระบอง โอ้เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะกระบองแบบโบราณเฮาเคยไต้เมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะเคยไต้ใส่โฮงกระบอง อ่ากาดกบกาดเขียดเมื่อก่อนใส่กระบองตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่าน่าสิมีที่ไปที่มา บ่จันบ่ขอเว้าแล้วกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าญาติผิดเนาะ อ่าเพราะว่า น่าสิเกี่ยวกับเมืองเมืองนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจัง ยกกระบองนี้ขึ้นมาเป็นวงเวียนเนาะเป็นที่ อ่า อนุสาวรีย์รักษาไว้ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้พี่น้องเนาะทางบ่าวจันเองเนาะกำลังสิเข้าไปหาทาง หน่วยงาน กู้ภัยพี่น้องเอ้ยเนาะหน่วยกู้ภัยพรหมเทพ เพราะว่าทางบ่าวจันเนาะมี สิ่งของไปมอบให้ พี่น้องเอ้ยสิ่งของทันสมัย เอ่อเกี่ยวกับ การ อ่าติดต่อ โทรหากันพี่น้องเอ้ย บ่เนาะ ไปหลายมื้อหลายมื้อนี่มื้อที่สามพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาบ่พบบ่พ้อจักมื้อ บ่อยู่ ว่าเพิ่นออกเกตตลอดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ซุ่มๆคือเก่าสิเข้ามาแบบ บ่นัดลองเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้นัดแล้วมาผิดนัดคือเก่า เนาะมื้อนี้สิเข้าไปเลย พี่น้องเอ้ยเอาไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะสิพ้อหรือบ่พ้อสิเจอหรือสิบ่เจอหรือว่าจังใด มื้อนี้ต้องได้มอบพี่น้องเอ้ยเนาะบ่หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวคือเก่าคนนี้ก็ได้เนาะอ้าโตพี่น้องเอ้ย อ่ายืนอยู่หน้าห้างขายรถพี่น้องเอ้ยเนาะเอาผมเอาลายใหญ่กันห้างได้พี่น้องเอ้ยขับมืดตื่นตาลมกะแห้งรถกะลายเสียวสันหลังว่าว่าอยู่ไปพี่น้องเดี๋ยวตำรวจจราจรเพิ่นสิมาหา <laughs> ไปเนาะไปเบิ่งไปชมกันอยู่ศูนย์กู้ภัยพรหมเทพไปเบิ่งไปชมนำกันเลยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เฮาก็ถือว่าเกี่ยวเข้ามาใกล้สิฮอดหม้องฮอดบ่อนหรือว่าจุดสถานที่เนาะอ่าหน่วยกู้ภัยพี่น้องเอ้ยเนาะพรหมเทพก็เป็นหน่วยกู้ภัยแห่งเดียวในนครไกรสรพรหมวิหารก็ว่าได้เนาะอ่าเป็นเป็นอ่าในใจกลางเมืองเลยพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะอ่าเพื่อหลายคู่หลายคนอยากมามอบสิ่งของพี่น้องเอ้ยบริจาคให้ทางอ่ามูลนิธิเพิ่นก็ได้ยินดีเด้อพี่น้องเนาะอ่ามาแล้วก็ฮอดนี่พี่น้องเอ้ยจุดนี้ก็แม่นเลี้ยวขวาเข้าไปเลยเนาะมันสิอยู่เส้นหยังเกาะเพิ่นเอิ้นอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โพนสวรรค์ บ้านโพนสวรรค์
บ้านโพนสวรรค์พี่น้องเอ้ยนะเนาะบ้านโพนสวรรค์มันก็สิมานี่มันก็สิมีเอ่อ
โคกใหญ่
โคกใหญ่บ่
น้ำประปา
น้ำประปาพี่น้องสังเกตได้ง่ายๆเห็นน้ำประปาใหญ่ตั้งทะลุอยู่เนาะ
แม่น
แล้วก็ทางเข้าค่ายทหารพี่น้องก็ติดกันเลยว่าซั่นเนาะอันนี้เป็นเฮือนของเราเองแล้วก็ศูนย์ของเรานี่ก็บ่ได้มีอ่าทางพรรคทางรัฐแต่อย่างใดเนาะเราจัดตั้งหรือว่าติดตั้งขึ้นมาเองเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็
ส่วนบุคคลเนาะ
รับการสนับสนุนเอ่อแบบช่วยเหลือแบบจิตอาสาว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าอยู่อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
เห็นสีแดงแดงอยู่
โอ้โอ้เห็นสาวทีมงานเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยคนนึง
นางเอก เอ็ม วี บ่
นางเอกนางเอก เอ็ม วี เบาเตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้พ่ออยู่พอดีมื้อนี้เอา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 เนาะอ่าแต่ว่ารถกู้ภัยเพิ่นนี่น่าสิบ่อยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่พ่ออ้ายเพิ่นนี่คือเก่าแล้วมื้อนี้ก็ได้เนาะ <laughs> ตายแล้วพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวลงทักทายสบายดีแล้วนำกันพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงอ่าศูนย์เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมาแล้วก็เฮ็ดคือมิดช่อยม้อยซิมีอยู่แท้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะโมเมนต์ออกเหตุออกการเบิดเลยบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมาตอนนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเวลาเวลาประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ยเนาะน่าสิบ่พบบ่พ้อทางยาอ้ายเพิ่นอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็เข้าใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนั้นแทบสิบ่ได้เหยียบเฮือนเลยก็มีบางมื้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ถือว่าเป็นงานแบบสละไอหลีพี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่จันก็หอบปลุงตุงนางมาแน่หน่อยนึงเนาะเสียงก็เสียงเหาะแหะในเด้อพี่น้องเด้อก็แค่ก็คากแน่ <laughs> เพราะว่าเป็นวัดพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงออกทั้งปากในมื้อนี้ก็ได้โอ้ย <laughs> โดยไปเข้าทักทายเพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นมีอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้นึกว่าไปอ่าออกเหตุบ่ได้นะเนาะยังอยู่ โอ้โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยป้าโตเนาะอ่ามาสามมื้อนี่ได้ได้ในจังพ่อนี่
แม่น
อ่ามาเมื่อวานนี่ก็เฮ็ดสมอยอยู่
บ่ค่อยมีคนอยู่ช่วงนี้มีเหตุหลายบ่ค่อยได้อยู่ศูนย์แล้วก็อาสาก็บ่ค่อยหลายแหน่เขาไปโรงร่ำโรงเรียนเบิด
<laughs> โอ้ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าสะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขออนุญาตวางอ่าเข้าวางของก่อนเด้อซะเด้อเนาะ <laughs> อ่าอันนี้เป็นของฝากของต้อนเนาะ
ใจละลาย
อ่าหมากไม้เด้อครับอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะเอาขออนุญาตนั่งอยู่นี่ก่อน <laughs> อ๊บใส่เข้าที่เข้าทางกันอยู่บ่
เขาเขา
<laughs> เดี๋ยวขอจัดมุมกันหน่อยหนึงบ่บุญได้อยู่ดอกอ่ะโอเคเนาะเอาสบายดีกันอีกรอบหนึงเนาะสบายดีเด้อเนาะอ่าเป็นจังไดเมื่อวานนี่คือโทรมาคือว่าอยู่บ้านเพิ่นบ่
มื้อวานนี้หั้นน่ะ อั่น มีงานอยู่บ้านก็เลยได้ลงไปเฮ็ดโรงทานแหน่
อ๋อ เดี๋ยวขอฟังเสียงอันหวานๆจากอันอันชัดๆในพี่น้องเลยเนาะ
มีงานอยู่บ้านมื้อวานนี้ก็เลย อั่น อยู่ในเรือนเพิ่นก็เลยเฮ็ดโรงทานก็เลยลงไปเฮ็ดโรงทานนำเพิ่นอยู่เรือน
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อ่ามีงานบุญเนาะวานนี้เนาะโอ้สาธุบุญนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น โดย
เออไปทางใดแล้วสัญญาอ้ายเพิ่นคือบ่เห็นเนาะเห็นแต่สองคนนี่บ่
เพิ่นไปส่งคนเจ็บอยู่เวียงมื้อเช้านี้ประมาณห้าโมงเพิ่นไป
อยู่ศูนย์ อ๋อมีเหตุอยู่ทางเวียงพู
แม่น
อ๋อเดินทางไกลได้ซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เนาะ
ไกลทุกมื้อ
อ่า
<laughs> ไกลทุกมื้อ
มื้อก่อนเนี่ยก็ข้ามไทยเนาะ
แม่น
แม่นบ่อ่าพบพ่อทางอ้ายเพิ่นมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่หน้าตลาดโลกอ่าอันมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรเนาะล้มก็พ่อเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นก็พาเอาคนเจ็บไปนึกว่าสิมอบอันนี้ให้อยู่หั่นเลยเนาะแต่ว่า
ก็เลยฟ้าว
เพิ่นพาเอาคนเจ็บก็อันเป็นจังไดก็อาการเพิ่นคือนะเนาะ
เพิ่นเป็นจั่งใดมื้อนั้นไผออกเหตุ
เพิ่นก็ อั่น ได้ขาเพิ่นก็หัก
ขาหักเลย
โดย
อ๋อโดยแล้วก็มออันรถจักรเราเห็นเลิกแล้วบ่อาจารย์กลับไปเนาะประมาณอ่าแปดโมงแลงเนี่ยยังเห็นจอดอยู่หั่นอยู่เนาะ
โดย
โดยอันตอนนี้มอบให้ทางญาติเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
น่าจะแม่นติเบาะ
แม่น
อื
ญาติเพิ่นน่าจะมาพัวพันเอาเลยติ
ม อืมโดยเรียบร้อยแล้วซะพี่น้องเอ้ยเนาะป้าถามแน่เนาะอ่าแต่ละมื้อแต่ละวันนี่มีคุมื้อบ่เหตุนี่
มีทุกมื้อ มีตั้งแต่บางมื้ออะสิมีน้อยมีหลายก็ตาม
มีบ่ อืมมีคุมื้อเนาะ
แม่น
แม่น
อ่าแบบมีบ่มื้อบางมื้อที่ว่าบ่มีเลย
มี
มันก็น่าจะมีแต่มันหักส่วนน้อยอีหลีที่จะบ่มีเลยบางเหตุ
มีอยู่บ่ อ๋อ โดยเพราะว่ามันกว้างเนาะนครไกสอนเราอ่าไปฮอดเขตใดแน่เนาะอันหน่วยงานซุมเจ้า
แม่น ถ้าว่าออกเหตุธรรมดาก็ คันว่าหลักสามสิบห้าอิหยังประมาณนี้เพิ่นร้องขอความช่วยเหลือก็ไป ถ้าแม่นว่าเหตุธรรมดารถล้มแต่ก็ต้องใช้เวลาแหน่หั้นนะ
อืม มันไกลเนาะ
แม่น มันต้องใช้เวลาแหน่
อ๋อโดยโดยครับพี่น้องเอ้ยอ้าวเนาะก็มาก็ถามเรื่องเวียกเรื่องงานโลดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถามเรื่องกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซ้ำเนาะกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเบิดแล้วบ่เนาะ
ยัง กำลังสิสั่งตำมากิน
บ่โอ้ยเนาะพี่น้องบ่ได้ซื้อแนวกินมาให้ซ้ำซื้อแต่แนวอันว่ากินเด่นมาให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ซื้อหมากไม้เนาะ
โดย
<laughs> เอ่อมาก็ย่านบ่บ่พบบ่พ้อมาแบบซุ่มๆคือเก่าได้มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่เก่ามาสามมื้อนี้เนาะจังจังพ่อน้องแก้มเพิ่นอยู่นี่มาเมื่อก่อนน่ะก็มาประมาณห้าโมงเห็นสมอยอยู่ก็เลยกลับไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น สวนทางกันแป๊บเดียวหนึ่งนะ
อ่า
ตอนขี่เข้ามาเราเห็นอยู่
อื
ก็เลยอ้อ
ม
เพิ่นหาก็ออกเมือว่ะ
โดยเป็นจั่งใดซะเรื่องการร่ำการเรียนเจ้า
การร่ำการเรียน มื้อนี้บ่ได้ไปตอนแลงซ้ำ
อ่า
ไปแต่ตอนเช้า ตอนแลงบ่ได้ไปมื้อนี้
โดยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็มาเข้าประจำอยู่ศูนย์เนาะ
แม่น
อืมอันเพิ่นออกอันเวียกไปเวียงนี่จักคนเกาะทีมงาน
สองคน ไปสองคน
เอ่อทางอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอ่อก็บ่เป็นหยังซะพี่น้องเอ้ยเนาะมาพ้อทางอ่าน้องแก้มพี่น้องเนาะหลายคู่หลายคนอาจสิอ่ารู้จักดีในนามอ่านางเอก เอ็ม วี เพลงของวาวเตียงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
หรือว่าทุกคนอาจจะลืมแล้วบ่
ลืมแล้วบอกพี่น้องเอ้ยเนาะฮ้องเป็นอยู่บ่ <laughs> เออเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่จันออกแล้วว่ามันก่อนเนาะสิเอาอันน้องเพิ่นไปเป็นนางเอก เอ็ม วี อีกพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอเคเนาะจักเสียงก็เสียงฮ้องแฮะในเด้อน้องเด้ออันเพราะว่าเป็นหวัดเนาะอ่าหนาว
คือกันนั่นแหละไผก็เป็นหวัดเบิด
หนาว แม่
เราก็คือกัน
โดยอ่าเป็นหวัดเป็นไข้พี่น้องเอ้ยหัวลมออกเนาะเดือนนี้ป๊าดโธ่
แม่นอากาศเปลี่ยนแปลง
สิเข้าปีใหม่ได้เด้เนาะ
โดย
อ่ะสามารถเว้าเรื่องเรียกกันต่อเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่จันมานี่ก็ตั้งมุกตั้งใจเอาสิ่งของสิ่งนี้แหละมาให้เนาะหรือว่ามามอบให้ทางทีมงานของอ่าพวกเจ้าเนาะ
โดย
อ่าทางทีมงานกู้ภัยอ่า
เอ๊ะ บ่ลืมชื่อ
พรหมเทพเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ยก็คิดว่าสิให้ทางอ้ายเพิ่นประกอบแล้วก็ทดสอบเบิ่งนะเนาะว่ามันใช้ได้บ่อ่าแต่ทางพ่อเพิ่นบอกว่าอ่าวอเครื่องนี้เนาะอ่ายี่ห้อนี้นี่สามารถวอหากันได้ประมาณสามสิบหกลักว่าซั่นเนาะหรือว่าสามสิบหกไมล์ถือว่าฮอดได้เซโนเนาะ
ไกลเติบ ไกลเติบแหละ
สามสิบ กว่าบ่เซโนแต่สวรรค์ฮอดเซโนนี่เนาะ
ประมาณนั้น บางเทื่อก็บ่ฮอดติเบาะ
โดย อ่าจากเซโนกว่าเนาะเลยต้องเลยไปอีกครับพี่น้องโอ้ถือว่าไกลได้สนี่เนาะอ่าทางพ่อเพิ่นบอกว่าสามสิบหกไมล์สามสิบหกกิโลเด้อว่าซั่นเนาะนี่แหละเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ยว่าจันก็ยังบ่เคยใช้จักเทื่อน้องเฮ็ดเป็นบ่
เราประกอบบ่เป็น
บ่เจ้าเป็นบ่บ่ยักเนาะพี่น้องเนาะ
มีตั้งแต่ประธานนั่นเลาเฮ็ดเป็น
อ่าโดยเอามื้อนี้ก็มา มอบให้สี่เครื่องพี่น้องเอ้ยเพื่อความสะดวกสบาย
ในการสื่อสารกัน
ในการอ่าสื่อสารหากันเนาะเป็นวอพี่น้องเอ้ยบ่ต้องง้อสัญญาณเพิ่นว่าเนาะ
โดย แม่น
อืม <laughs> เป็นวอบ่ต้องง้อสัญญาณแล้วก็อ่ามันมันจำเป็นบ่น้องน้องอันทีมงานน้องนี่ยังบ่ทันมีเด้เนาะ
จำเป็น
มีสองเครื่อง
มีสองเครื่อง
อ๋อมีสองเครื่องเอง
แม่น
อ๋อซึ่งมันก็ยังบ่เพียงพอเนาะ
มันบ่พอกัน
ยังบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ยอันนี้มามอบให้เป็นสี่เครื่องเลยมื้อนี้เนาะเอามามอบให้พี่น้องเอ้ยลองแกะเบิ่งอยู่หั่นน้องล่ะว่าจันก็อยากเบิ่งหน้าตาเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะจะเป็นแบบใดหรือว่ามันใช้ได้ในใดอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถ้าเป็นไปได้ก็ทีมงานเฮาก็สำคัญในตัวนี้เนาะอ่าทีมงานสายบุญเฮานี่เวลาขึ้นไปเหนือ
แม่น ขึ้นภูขึ้นผา
ไปทางอ่าภูเนาะ
อ้ามันแกะยาก
เมืองนองเซโปนพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยมีสัญญาณเด้อ่าสื่อสารหากันได้สบายเพิ่นว่าเนาะโอ้ยอันนี้ก็อยากอยู่เบิ่งหน้าตาเพิ่นคือกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะให้น้องเพิ่นแกะเบิ่งก่อนแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ย
แกะยากหั้นแหละ
<laughs> เออใส่ต้องเอาอันนี้ออกก่อนเนาะ
แกะยากพอสมควรเดะนี่
เออแล้วก็ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อนี่
หนัก
หนักบ่
งามนำ
<laughs> งามบ่เออเป็นสีดำพี่น้องเอ้ยเนาะอืมนี่โอ้มันต้องมีประกอบต้องจูนหยังข้างในก่อนเนาะบ่แม่นว่าสิ
แม่น แม่น
เปิดได้ใช้โลดได้บ่แม่นเด้นี่พี่น้องเอ้ย
ซึ่งแม่นเราบ่เคยประกอบ
อืมเบิ่งให้อ้ายขอขอเบิ่งหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้แกะเบิ่งซ้ำเด้อ๋อนี่พี่น้องเอ้ยใส่นี่เนาะอ๋อมันมันบ่ได้ยกสิเด้เนาะ <laughs> เออบ่หนึ่งเรียกบ่สองบ่พี่น้องเอ้ยเอาเนาะอืมนี่ก็สิเป็นเครื่องเครื่องอ๋อนี่สากแวดเนาะอาจสิตั้งประมาณนี้เนาะปึ๊บอืมแบบนี้แบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่อ่าพ่อเพิ่นน่าสิเอามาจากอ่าต่างประเทศเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นมาอ่าจากประเทศนอกเนาะมื้อนั้นเพิ่นฝากให้บ่จันอ่ามามอบให้ทางทีมงานอ่ากู้ภัยได้เด้อเพิ่นน่ะเนาะอ่าเพื่อสะดวกสบายในการติดต่อหากันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยนี่เนาะอ่ารูปร่างหน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะวอเนาะแต่ว่าต้องประกอบก่อนเนาะต้องใส่ถ่านต้องเอาอีหยังอ่าจูนกันซะก่อนจึงใช้ได้เนาะ
แม่น
อืมน้องก็บ่เคยใช้เทื่อ
ประกอบบ่เป็น
ประกอบบ่เป็น <laughs> โอเคซะพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะอ่าฝากให้อ้ายเพิ่นนี่เด้อซะเด้อ
โดย
ให้อ้ายเพิ่นเอ่อประกอบแล้วก็ลองใช้เบิ่งพี่น้องมันอ่าดีส่ำใดเดี๋ยวอันอ่าบอกว่าจันแน่เนาะอ่ะ
โดย
ตั้งไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเค อ่ะก็โอเคสำหรับน้องเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าปัจจัยเนาะเป็นสิ่งของจากทางพ่อสุขพี่น้องเลยแล้วก็แม่แก้วทุ่มเกตเนาะเพิ่นมาจากฝั่งต่างประเทศเพิ่นมาเยี่ยมมายามฮอดหมองฮอดบอนแต่ว่าเพิ่นสิเข้ามาศูนย์ของเจ้าแล้วบ่ฮู้เพิ่นว่าเนาะจักอยู่ไสว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ช่วยบอกกันสถานที่น้อยหนึงแหน่เนาะ
อันค่ายค่ายหยังก็บ่ว่า
<laughs> อันนี้ขึ้นกับบ้านหยังเกาะ
ข้างอันบ้านดงลำดวน
บ้านดงลำดวน
บ้านดงลำดวน
ข้างสภาบ้านดงลำดวน
อ๋อโดยอ่ากะจุดจุด
แถวกองราชการใหญ่
และขี่เข้ามาใกล้สิฮอดอันมันมีโพนแล้วก็มันมีอันป้ายเขียนอัน
อ๋อ โดย
บอกแล้วก็ขี่เข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วก็ฮอดอันห้องการห้องการดงลำดวนติดกันเลย
อ่า ติดกับห้องการเอ่อบ้านดงลำดวนเนาะ
แม่น
อ่ามาทางใต้ทางเหนือถ้าง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยไปบ่มาบ่ถึกเนาะไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงพี่น้องเอ้ยโทรเนาะเบอร์หน่วยกู้ภัยเลยเนาะ
แม่น แม่น
อ่าเนี่ยใดก็หน่วยกู้ภัยเพิ่น
อ่าหน่วยกู้ภัยเนาะศูนย์สามศูนย์
โดย
สี่สี่สี่แปดเก้าเก้าสี่
อ๋อนี่เด้อพี่น้องเด้อเหตุให้เหตุด่วนทุกกรณีเนาะ
เบอร์ก็อยู่นี่เลย
อ่าทุกกรณีเฮาแล่นไปเลยแม่นบ่
แม่น
อืมโดย
ว่าแต่เพิ่นโทรมาแหละ
อ่า ว่าแต่เพิ่นโทรมาขอความช่วยเหลือบ่ว่างูเข้าเฮือนหรือว่ากิโก้กิเกียมเข้าเฮือนเพิ่นก็ไปพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเนาะก็อ่าบ่ว่าหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางบ่จันก็สิไปทางอื่นต่ออีกเนาะมาพบพ่อน้องแก้วกับน้องหยังเกาะ
แม่นช่วยได้เบิด แม่น
แซ็ก
อ่า
แซ็ก
น้องแซกเนาะน้องแก้มพี่น้องเอ้ยก็เป็นนักศึกษากันอยู่ตอนนี้ก็เนาะเพิ่นกำลังทำกำลังเรียนอยู่พี่น้องเอ้ยฝากติดตามน้องๆเพิ่นนี่เด้อเนาะอ่าก็สิอ่าช่วยเพื่อสังคมคือกันอันนี้ก็พี่น้องเอ้ยมูลนิธิเนาะอ่าอ่าแบบว่าช่วยแบบบ่ได้หวังหยังเลยอันนี้ก็พี่น้องก็ถือว่าอ่าหายากอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็อยากฝากให้ทางน้องแก้มเนาะสุดท้ายนี่พี่น้องเอ้ยอ่าพร้อมทั้งน้องแซกพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณทางอ่าแม่แก้วทุมเกตกับพ่อสุขพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศเนาะโดยในนามอ่าหน่วยกู้ภัยพรหมประเทศพี่น้องเอ้ยตั้งหน้าเนาะโดย
โดย โดย พอสุ โดย
<laughs>
ก็อยากขอขอบใจเนาะอันพ่อกับแม่ผู้ที่ใจบุญเนาะฝากอันวอมาให้นี่เนาะก็
โดย โดย
อยู่ในศูนย์เราก็ต้องการเนาะก็ต้องการอันนี้เพราะว่ามันมีแต่แค่สองอันมันบ่พอกันเนาะแล้วก็เลยก็ดีเนาะที่ได้อันนี้มา
โดย โดยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ดีใจ
ดีใจเนาะ
มีตั้งแต่ขอให้พ่อกับแม่เขาสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ
โดย
แล้วก็ขอบใจทางอ้ายหลายๆที่เป็นสะพานบุญเอาสิ่งของนี้มาให้เนาะ
โดย โดย
แบบทางศูนย์เราก็ต้องการสิ่งของหลายอย่างเพราะมันจะบ่ค่อยพอปานใดแต่ก็มี
อืม
มีเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็เราก็ใช้เรื่อยๆทุกวันมันก็เบิดหยังไปแหน่
อ๋อเพราะว่ามันออกเหตุคุมื้อเนาะ
แม่นเราต้องใช้ทุกมื้อเครื่องมัน
โดยอ่าก็ถือ
เพิ่นก็มาอุปถัมภ์แต่เราก็ใช้ทุกมื้อ
โดยก็เบิดไปนำเนาะ
แม่น
อ่าเว้าง่ายๆนี่ใช้ไปแต่ละวันเลยพี่น้องก็บ่มีกำหนดเนาะ
แม่น
ว่าสิน้อยสิหลายส่ำใดเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อ่าอย่างพี่น้องเอ้ยที่เป็นส่วนสำคัญในทีมงานของพวกเจ้าเนาะ
แม่น
โดยก็ถือว่าโอ้ยดีใจหลายมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยที่ว่าได้บ่เครื่องสี่เครื่องเนาะอ่ามอบให้ทีมงานซุมเจ้าอีกเด้อ
แม่น โดย
แล้วก็ยังขาดหยังแน่ที่จำเป็นที่สุดในตอนนี้เนาะ
ขาดหยังมันก็
อ่าแบบว่าแบบ แบบจำเป็นแบบว่าต้องต้องมีหั้นนะ
มีหลายอย่างอยู่
โดย
แบบในศูนย์เราก็มีน้ำเกลืออิหยังมันก็มีจำเป็นทุกอย่างแหละมันก็เบิดไปนำ
อืม อ๋อเว้าง่ายๆนี่จำเป็นเบิดทุกอย่างเนาะ
แม่น
อ่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนี่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เออ
ขาดหยังก็บ่ได้แหละ เพราะว่าเราต้องใช้ทุกอย่าง
โดย อ่ะสาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถ้าอ่าผู้ใจดีเนาะอยากจดอยากช่วยอยากสนับสนุนทีมงานหน่วยกู้ภัยเนาะพรหมเทพก็อยากติดต่อทางเพิ่นเองก็ได้หรือว่าอยากฝากผ่านทางช่องของบ่าวจันก็ได้เด้อเนาะเดี๋ยวบ่าวจันสิเป็นสะพานบุญให้คือเก่าพี่น้องเอ้ยยินดีและเต็มใจเนาะพี่น้องเนาะมามอบให้คือเก่ามื้อนี้บ่าวจันก็มามอบวอหรือว่าเครื่องมือเนาะอ่าทันสมัยพี่น้องเอ้ยถือว่าอ่าล้ำเลยเนาะเพราะว่าทางบ่าวจันก็บ่เคยใช้จักเทื่อนะเนาะทีมงานพวกเฮาพี่น้องเอ้ยบ่ได้โอ้ล้มกันลองเบิ่งก่อนเก็บผู้ละห้าผู้ละสิบอ่าซื้ออันวอนี่ก่อนเนาะจักอันจักสี่เครื่องเนาะเพราะว่าขึ้นเหนือนี่จำเป็นได้เพราะว่าหาโทรหากันว้ายากขนาดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตรงรถค่าบ่ได้ว่า
แม่นเพราะรถตีนแตกรถน้ำมันเบิดบ่หรือว่าอันนั้นบ่พอได้บ่หากันเนาะอืมอันนี้ก็สำคัญสำคัญเนาะเอาจังซั่นมื้อนี้บ่จันขอลาก่อนเด้อสน้องหลาเด้อ
โดย โดยขอบใจหลายๆโดย
พ้อกันใหม่อีกเนาะโดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะโดยไปซะพี่น้องเอ้ยขอถ่ายรูปนำแน่ขอบใจหลายๆเด้อโดย <laughs> อ่าพุ่นแหละอันเข้าไปทางหมู่บ้านของน้องมวยอยู่ใกล้ๆกับทางบ้านเขาวันธาตุนี่นะ
อ้ายสิไปไสต่อ อ๋อดงนาคำบ่
อืม แม่นบ้านลงนาคำโดย
โดย
กะมานี่คุมื้อเนาะอ่าถ้ามีหยังก็เดี๋ยวสิแล่นมาหาอีกเด้อ
โดย
โดยเอาขอบใจหลายๆเด้อเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงแหบๆก็บ่กล้าเว้านำเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยย้านเพิ่นติดหวัดติดไข้นำแน่เนาะว่าจันก็ได้อ่าก็โอ้มื้อนี้ก็ถือว่ามาพ้อแต่น้องแก้มเพิ่นพี่น้องเอ้ยกับน้องอีกคนนึงเนาะน้องแซกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยประจำศูนย์อยู่สองคนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางอ้ายอ่าหัวหน้าอ่าหน่วยกู้ภัยเพิ่นนั้นออกเหตุอยู่เวียงผู้พี่น้องเอ้ยไปนำส่งอ่าคนเจ็บว่าซั่นเนาะว้าบ่ได้อยู่บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องสละเวลาเวลาต้องสละแฮงและกายและใจคักแน่ดีเลยพี่น้องเอ้ยจึงเฮ็ดงานอ่าแบบนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ทีมงานพวกเฮาก็คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะต้องสละเวลาเวลาครอบครัวก็ต้องเข้าใจนำอีกพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็พร้อมเพรียงกันเบิดจึงไปได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าเฮ็ดอ่ งานหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยอ่าเอามื้อนี้เนาะทางบ่าวจันเองก็มอบอ่าสิ่งของทันสมัยหรือว่าเครื่องอำนวยความสะดวกเนาะให้ทางมูลนิธิหน่วยกู้ภัยพรหมเทพเนาะมอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดมือของทีมงานเพิ่นเรียบร้อยเนาะอ่าขั้นตอนต่อไปก็เหลือแต่ทางทีมงานเพิ่นเนาะประกอบแล้วก็ใช้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นว่าจำเป็นเนาะตัวนี้แต่ต้องการอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีแค่สองอ่าสองเครื่องเนาะอ่าเว้าง่ายๆนี่มีแค่อ่าตัวเดียวหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้มาเพิ่มให้อีกสองตัวเนาะหรือว่าสองคู่อ่าให้เพิ่นครบกันเลยทีมงานของเพิ่นบัดนี้เนาะก็อ่าต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจเนาะทางแม่แก้วทุมเกตแล้วก็พ่อสุขพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บินตรงมาจากฝั่งต่างประเทศมาคนละทวีปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบินตรงมาหาแล้วก็มื้อนั้นก็ขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แบ่งปันน้ำใจเนาะมอบปัจจัยเติมน้ำเมือกน้ำมันแล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำทางทีมงานของพวกเราก็ถือว่าอิ่มนำสำราญครบพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อน่ะป้าเอ็นอุ่นกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะเอ้ากะจังใดก็ขอให้แม่ทั้งสองเนาะแม่กับพ่อมอบสิ่งอำนวยความสะดวกก็ขอให้แม่เนาะจงมีแต่ความสุขเด้อเนาะสุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ยแม่ปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนารับให้แม่ได้เงินหมื่นเด้อเนาะตื่นให้แม่ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะแม่ทานสิ่งของสวดช่วยอ่าแขกคนหรือว่าสดช่วยมวลมนุษย์เนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเฮาอ่าคงเขตในตัวเมืองสะหวันนะเขตหรือว่าแขวงสะหวันนะเขตเนาะอ่าทุกๆสถานที่ก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหน่วยกู้ภัยเพิ่นนี่บ่ได้จำกัดคงเขตเนาะแล้วแต่เหตุสิเกิดอยู่ไสไผสิโทรหาหรือว่าถ้าไกลเกินไปเพิ่นก็สิขอเวลาเวลาไปว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็บ่ท่วงบ่ทันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยถ้าคงเขตใกล้เพิ่นสิไปท่วงทันเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็มื้อนี้พี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนคือเก่าเนาะขอบคุณ เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ภายในประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ารับเข้าชมแล้วก็ติดตามทางบ่าวจันตลอดมาเนาะบ่าวจันก็ขอบคุณขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เขารับเข้าชมอยู่ก็ขอให้โชคหมานร่ำรวยตลอดปีตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ซอยปัจจัยซอยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวจันเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเนาะคอมเมนต์สิ่งที่สร้างสรรค์เข้ามาให้บ่าวจันสดสวยมวลมนุษย์หรือว่าสดสวยแขกคนแบบใดเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวจันขอตัวลำลาเพียงส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันหมดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ